สวัสดีครับ พบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมา จัดโปรกันเนาะเนื่องในสัปดาห์ของวันแม่นะครับ ก็จะมาดูกันว่ามีต้นไหนนะที่แบบว่าราคาที่ น่าสนใจเนาะไปชมกันดีกว่านะครับเอาเริ่มต้นกระถางนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมว่าสีออกแดงแล้ว เดี๋ยวก็จะเข้าส้มนะครับ เข้าส้มเสร็จแล้วก็จะเข้าดำ นะน่าจะเป็นตัวกวัก ดำด่างยอดทองนะครับ กระถางนี้นะ ก็จัดโปรเลยกระถางแรกครับเอาไปที่ หกพันห้าร้อย บาท รวมส่งไปเลยนะครับ นะไปดูกระถางอื่นๆกันบ้างครับ อันนี้เป็นตัวดำโบราณครับ โบราณก้านยาวเนาะ ไม้สะสมที่คนปลูกกวัก น่าจะมีกันเกือบทุกท่านแล้วแหละนะจัดโปรวันนี้เอาไป เก้าร้อย รวมส่ง นะครับมี ให้เลือกสองกระถางนะกระถางละเก้าร้อยนะครับรวมส่ง นะไปดูกระถางถัดไปครับ กระถางไหนอีก กระถางนี้ครับ เป็นกวัก มรกตนะครับแคละกวักแคละแต่กวักแคละต้นนี้จะเข้าช้างเผือกครับเข้าช้างเผือกก็คือมีใบแบบลักษณะแบบนี้นะครับตัว ตรงกลางก็เขียวขอบก็เหลืองประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆ เปลี่ยนสีไปมา เนาะจากเขียวเข้าเหลืองจากเหลืองเข้าเขียวกระถางนี้ครับเอาไปที่ ห้า พัน รวมส่ง เป็นไงเป็นไง อ่ะ กระถางเล็กนะครับกระถางเล็กเริ่มเห็นสีม่วงๆมาแล้ว อันนี้มันเล็กมากนะ เล็กมากครับกระถางนี้ก็เอาไป สิบห้า เค นะครับ สิบห้า เค กระถางนี้ครับเข้าช้างเผือกแล้วก็มีด่างแบบนี้ อ่าแล้วก็กิ่งใหม่ครับน่าจะออกเป็นเผือก อ่าออกใบเผือกแต่ใบเผือกของเขาก็จะเข้าสีแบบนี้นะ ก็ช้ำได้เหมือนกันนะครับช้ำได้เหมือนกันเพราะว่าใบสีเหลืองโดนแดดโดนน้ำก็มีความช้ำเหมือนกันกระถางนี้ครับเอาไปที่ ห้าพัน กระถางนี้ครับนะเข้า ยิ่งแก่ยิ่งจะเห็นสี เหลืองนะครับความด่างก็จะเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับมีใบเข้าช้างเผือกกระถางนี้ก็เอาไป ห้าพัน กระถางนี้ครับ สังเกตดีๆว่า ใบ แรกๆเลยนะจะเห็นสีเขียวๆนะครับแต่เอาไปมาก็จะเริ่มเห็นความด่างขึ้นมานะครับแล้วก็ นี่ เห็นด่างเหลืองๆนะครับ อันนี้นะครับกิ่งใหม่กำลังมานะครับ ก็เห็นมีรอยด่างอยู่นะเป็นคราบด่างอยู่นะ กระถางนี้ครับน่าจะสวยๆเลยทีเดียว อ่ะกระถางนี้เอาไป เจ็ดพัน เจ็ดพัน นะ มาดูฝั่งนี้บ้างโอ้อันนี้ เห็นไหมครับว่าสีเริ่มเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นนะ จากเขียวๆนะครับ แต่ไม่ใช่ตัว เลมอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวด่างเหลือง นะครับ ที่ใบสามารถ ใบเผือกสามารถเข้าช้างเผือกได้นะครับ ใบ ด่างก็จะเข้าแบบสีทึบๆหน่อย ด่างทึบๆเออด่างทึบๆประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ แบบนี้ครับจะเห็นชัดเจน กระถางนี้ก็ จัดโปรไปนะครับ จาก หมื่นสองพัน ก็เอาไปหมื่นเดียว อันนี้ก็จาก แปดพัน ก็เหลือ เจ็ดพัน โอ้ถูกใจหรือเปล่านะครับ ต้องพิจารณาดูแหละ ส่วนนี้ครับเข้าช้างเผือกนะครับ นี่เข้าช้างเผือกแบบนี้ แบบนี้ก็เอาไป ห้าพัน อืม ห้าพัน นะครับ ไปดูทางอื่นบ้างสิ เป็นอย่างไรบ้าง อันเล็กๆมีไหมใครที่จะเอาไปปั้นนะครับ แบบเล็กๆก็มีนะ นี่นะครับ กระถางละ สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นด่างเหลืองครับทุกคน ด่างเหลืองนะ ด่างสามใบที่เหลือเผือกแล้วก็ใบช้ำก็มี ครับ กระถางนี้ก็ เอาไปจาก แปดพัน เหลือ เจ็ดพัน ทางนี้บ้างครับ ทางนี้บ้าง ทางนี้บ้าง อ้าว อันนี้ครับ จาก ห้าพันห้าร้อย ครับ เหลือ สี่พันห้าร้อย เป็นด่างส้มนะครับ ชำออกมาแล้ว กระถางนี้บ้างครับ กระถางนี้เข้าช้างเผือกครับ ใบเผือก ใบด่างก็จะออกเป็นสีทึบๆแบบนี้นะครับ แต่ยิ่งได้แดดหรือว่ายิ่งแก่ยิ่งจะชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ หน่อใหม่ออกมาก็จะยิ่งสวย อืม กระถางนี้ครับ จาก แปดพัน เอาไป หกพัน ครับ ถางนี้ ใบแม่อยู่ กิ่ง ตัวนี้ด่าง เอาไป สองพันห้าร้อย ครับ ถางนี้ครับ เข้าช้างเผือก แบบนี้ มีอยู่สาม สองกิ่ง กระถางนี้ครับ เอาไป สี่พัน อันนี้ ขอข้ามไปก่อนนะครับ <laughs> มา ไม่จัดละกันนะครับนะ แต่ถ้าเกิด อยากทราบราคาก็อยู่ที่อันนี้ ห้าสิบเค ครับ ห้าสิบเค และอันนี้ก็ ห้าสิบเค ด่างดี ด่างทุกกิ่งนะครับ กิ่งแล้วกิ่งใหม่ก็เปิดแล้ว เห็นความด่าง แล้วด้วยนะครับ นี่ครับ หน่อก็มีอีกหลายหน่ออยู่นะ นะครับส่วนอันนี้ยังอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า เค อ้าวทางนี้บ้างไปทางนี้ อ้าวอันนี้ครับมีใบโดนตัดไปแล้วหนึ่งใบช้ำนะช้ำนะครับนี่ช้ำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ครับจาก สิบสอง เค จัดโปรไปเอาไปที่ เก้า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  ดำด่างนี้นะครับ อันนี้ก็ดำด่างอีกกระถางหนึ่งครับ อันนี้ด่างนะครับนี่เห็นสีด่างนะ ด่างเข้าเขียวแล้วก็เข้าค่อยลายอันนี้นะครับ อันนี้ก็ด่างนะครับนี่ด่าง อันนี้ไป เจ็ดพันเก้า ส่วนนี้ครับ อันนี้ชำโคน แต่หน่อออกมาเผือกนะครับ ลุ้นหน่อต่อไป ด่างดีด่างจัดกระถางนี้ครับ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็ ห้าพันห้าร้อย อันนี้ครับเป็นแคล้ด่างเหลือง กระถางนี้เอาไป สี่พันห้าร้อย ครับ กระถางนี้ก็ด่างเหลืองครับใบใหม่น่าจะเข้าช้างเผือกนะครับอันนี้เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย ไปดูต่อไปครับ ทางนี้บ้าง นี่อันนี้ก็เข้าช้างเผือกเหมือนกันนะครับกระถางนี้ สวยๆเลย กระถางนี้จาก แปดพัน เอาไป หกพัน หกพัน นะครับ อันนี้ นี่นะครับใบเขียวๆข้างล่าง ใบเผือกนะเดี๋ยวก็จะเข้าสวยน่าจะสวยทีเดียวกระถางนี้เอาไป สี่พัน ครับ กระถางนี้ มีอยู่สาม อันนี้ก็เอาไป ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ไรเรียงมาแล้วอันนี้ยังอยู่นะ นะครับยังอยู่นะครับถ้าเกิดใครชมก็จะเห็นว่ามาอยู่นานแล้วรอลุ้นหน่ออย่างเดียวเลยนะครับลุ้นหน่ออย่างเดียวอันนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครับ สามพันห้าร้อย เดินมาเรื่อยๆนะครับชมมาเรื่อยๆนะครับ เอาละ ทางนี้มีอะไรไหม นะครับ ด่างเหลืองด่างเหลืองด่างเหลือง นะครับยอดทองก็มีกอใหญ่ๆ อ่ะ น่าจะ หมดแล้วนะครับอ๋อใบนี้ใบนี้ ใบนี้เอาไป อ่าหกร้อยรวมส่งนะครับหกร้อยรวมส่ง ส่วนกวักน่าจะมีเพียงเท่านี้รอไปดูส่วนอื่นๆบ้างนะมีอะไรบ้างนะครับทางนี้ทางนี้ นะครับอันนี้มีหมากครับหมากนวล หมากนวลครับนี่เป็นกอใหญ่แล้วนะเริ่มเริ่มเริ่มสวยละ หมากนวลนะครับกระถางนี้ก็เอาไป เอ่อ แปดร้อยเก้าสิบบาทอืมส่วนนี้เป็นหมากแดงครับหมากแดง หมากแดงอันนี้ก็ ลองเอาไป เท่ากันครับแปดร้อยเก้าสิบ นะสวยๆสวยๆ อันอื่นล่ะ อันอื่นมีอะไรบ้างอ้าว มีอันนี้บ้างครับ ส่งยากอะ มอนมิ้น มอนมิ้นเป็นยังไง มอนมิ้นกระถางนี้อึ๊บ เดี๋ยววางก่อนนะครับ มอนมิ้นครับ มอนมิ้นกระถางนี้ มีสี่ใบ มีสี่ใบครับ มีสี่ใบ อันนี้เอาไป สองพัน ครับนี่นะสี่ใบนี่นะ สองพัน รวมส่งนะครับ สองพัน รวมส่ง มีอะไรอีก นี่ก็สวยนะเดี๋ยวจะยกมาให้ดู ไปทางนี้ครับ เข้า มิ้นเหมือนกัน อ่า มีตำหนินะครับใบไหม้ใบไหม้ นะครับแต่อันนี้ นะครับด่างมาหนึ่งใบสองใบสามใบยอดนี้นะครับด่างมานะ แล้วก็ ผมหั่นตาไว้นี่เริ่มมีแล้ว นี่ข้างล่างออกมาหั่นไว้ชิ้นหนึ่งนะครับหั่นไว้ข้อหนึ่งแล้วก็มีออกมาเอากระถางนี้ครับเอาไป อ่า สาม สามพันห้าอ่าสามพันห้านะกระถางนี้นะ เขาจะมีอีกนะครับเดี๋ยวนะครับแสงค่อนข้างเยอะหน่อย เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันเลย นะครับช่วงกลางวัน อัลโบ ส่งยากจัง นะครับ อ่ามาดูนี้ครับมาดู ตัว อะไรนะ มังกรอ่ามังกรนะครับด่างดีมากนะ ด่างทุกใบเลยนะครับดู ก้านของเขาขึ้นมาแล้ว กระถางนี้นะครับดูใบแต่ละใบ อ้าวกระถางนี้ครับสอง สองพันห้าอ่าสองพันห้านะ กระถางนี้นะครับสองพันห้า กระถางนี้เอาสองพันนี่ นี่นะครับความด่างของเขา นะครับอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากันนะครับ ความด่างนี้ สองพัน นะ เออมีสองกระถางนะครับสองกระถางสำหรับมังกร อันอื่นส่งยากครับส่งยาก ต้องรอสักหน่อยก่อน อ่ามาทางนี้ทางนี้ทางนี้มาปิดท้ายกันดีกว่านะครับ ปิดท้ายกันกับ ต้น อันนี้ครับ เป็นยังไงบ้าง ลุ้นด่างลุ้นด่าง มาปิดท้ายกันทางนี้ครับทางนี้คือต้น ดำนะครับดำ ยอดทอง ไม่ด่างนะดำยอดทองสีกำลังเข้าดำนะครับนี่ กำลังเข้าดำ จากเหลืองๆนี่แหละเข้าดำนะครับกระถางนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเค ยี่สิบห้าเค มีแบ่งหนึ่งกระถาง เป็นชำโคน หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ นะครับและก็ขออนุญาตปิดท้าย ด้วยต้นนี้แล้วกันนะครับ ต้นนี้นะครับที่เห็น หลายๆคลิปนะครับนี่เห็นใบ ออก silver นะครับ silver เข้าชมพูเดี๋ยวใบแก่เข้า silver แบบนี้ เข้า silver แบบนี้แล้วก็มีหน่อมาอีกสองครับ ชมพูดีเหลือเกิน นะถ้าจะสวยถ้าจะสวย ทำเป็นฟอร์ม ออกทึบๆแต่มีสีชมพูประปราย นะครับกระถางนี้ครับเอาไปที่ ยี่สิบเค นะฮะ ยี่สิบเค เอ่อ ลดได้นิดหน่อยแล้วกันนะลดได้นิดหน่อยนะครับลองทักเข้ามานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการชมไม้แล้วก็อัปเดตราคาจัดโปรวันแม่กันนะครับฝากไว้ให้พิจารณาสนใจยังไงก็ค่อยทักเข้ามานะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ